ตอนนี้ใจได้อยู่ในสวนสาธารณะแล้วนะ แต่ว่าเขาจะเก็บค่าผ่านเนาะต่อคน4ยูโรเนาะ ใจได้ซื้อตั๋วเข้ามาแล้ว ก็ใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูสวนกันว่าเป็นยังไงไป เพื่อนไปดูดอกอะไรนี่เหมือนดอกกุหลาบเลยแต่ไม่ใช่นะ นี่สวยมากเลย นี่ บานจนจะโรยหมดแล้วนะ ดู นี่ไง เหมือนดอกพลาสติกเลย นี่หลายสีนะ นี่แบบนี้ยังไม่มีชั้นนะ มีกลีบเดียว มาดูด้านในด้านใน นี่ยังสวย อันนี้กุหลาบพันปี โอ้ยในนี้ร้อน สีเหลืองอ่อยเลย แล้วเขามีอุณหภูมิวัด อากาศ 24 องศาในนี้ ต้นโอลิฟนี้ 1,000 ปีแล้ว แต่ไม่มีลูกนะ ต้นเขาอายุมากแล้วเนาะ ด้านในนี่มันร้อนมากเลย ดูเพื่อนๆดอกอะไรไม่รู้น่ารักจังเลย เป็นเหมือนฉัตรเลย แล้วเขาก็จะมีช่อออกมาอีกข้างนอก เห็นไหม ดู เพื่อนลูกอะไรเนี่ย เห็นไหม สีแดงจ้ะ มันเป็นเหมือนดอกนะเหมือนดอกกระเจี๊ยบบ้านเราเลย แต่มันไม่ใช่ ดู มีดอกชบาด้วยนะเห็นไหมนี่ ชบาสีแดง
Ja, ein bisschen zu warm.
ใครเข้ามาในนี้ก็บอกร้อน
Da war beim letzten Mal Wasserfall.
ดูไม้ไผ่ด้วยต้นไหนเนี่ย เพื่อนๆดูมีมะพร้าวด้วยเห็นไหม มีลูกเยอะด้วยนะเห็นไหม ดู ดูชบาเขาปลูกไว้ต้นอย่างสูง ด้านล่างก็ทำเป็นป่าสระป่า นี่เหมือนต้นขนุนน่ะ น่าจะต้นขนุนบ้านเรานะ เนี่ย นี่ไง แต่นั่นไงมีลูกด้วย นั่น แจ็คฟรุต นี่เหมือนต้นบุกบ้านเราเลย นี่ไหมเห็นไหม ดูเหมือนบุกป่านะ ต้นรัน ใบอยู่ข้างบนนู่น นี่กกเขา ยังสูง ดอกอะไรเนี่ย สวยนะ โอ้เหมือนต้นงิ้วบ้านเราเห็นไหม นี่ มีงิ้วด้วยนะ มีงิ้วป่าด้วยนะจะบอกให้ โอ้มะพร้าวสูงมาก เลี้ยงได้สูงมากเลย ดูกระบองเพชรใหญ่มาก อันนี้เหมือนแก้วมังกรบ้านเรานะ แต่ไม่เห็นมีลูก ไม่น่ามีนะ อากาศไม่น่าได้ แล้วอันนี้ดูดิ ดูดอก มันดอกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรบัวตองบ้านเรา มีเหมือนกันบ้านเราที่สวนนงนุชเนาะอย่างเงี้ย ถ้าใครได้ไปเนาะสวนนงนุชก็จะมีเหมือนกันอย่างเงี้ย ดูดอกเขาดิช่อดอกเขา นี่เลิศเลย โอ้มีโป๊ยเซียนด้วย เสียดายเนาะไม่ได้มาไม่มีดอกเขาใกล้จะตายแล้วว่ะดูดิเนี่ย ต้นนี้สิ ขอโทษทีนะเพื่อนๆแดดหุบ แดดหายไปไหนไม่รู้ นี่บอนไซ สวยมากเลยเพื่อนๆเขาทำบอนไซนะ ดูสีแดงแป๊ดเลย นู่นตัวนู้น แอปเปิลนะ แอปเปิล แต่ต้นนี้โอ้โหสวยมาก อันนี้สีขาวเพื่อนๆ ขาวบริสุทธิ์ อันนี้เขาบอกว่าสวนเกี่ยวกับสมุนไพร แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นดีเนาะ เพราะอากาศเพิ่งเริ่มร้อน มันก็เลยยังไม่แตกนะ ยังไม่แตกเลย กำลังขึ้น เสียงเด็ก ดู อันนี้มีสองสี เพื่อนๆ ดู หล่นเต็มพื้นเลย โอ้ย ขี้เมฆบังแสงแดด ต้นไม้ยังไม่มีใบไม้เลยเพื่อนๆเลย แต่สวยอยู่นะ เป็นอาร์ตชนิดหนึ่ง ขี้เมฆไปแล้ว แดดมาแล้ว ดู เพื่อนๆดูดอกทิวลิปต้นนะ โอ้ย สวยมากเลย แต่ว่าเริ่มจะร่วงแล้วนะ เพราะเขาบานนานแล้วนะ แถวนี้อากาศจะร้อนกว่าบ้านใจเนาะ แถวบ้านใจยังตุมๆอยู่เลย ดูต้นโน้นสีชมพู เห็นไหม โอ้โห สวยมาก เป็นไงคะเพื่อนๆ ดอกไม้สวยไหม บรรยากาศที่นี่โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าใจจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก นั้นไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ